คือแรงบันดาลใจของคอลเลกชันเนี้ยครับผมมองมาจากคนที่แบบชอบไปเที่ยวทะเลครับมีสีสันมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้แบบสีสันแบบโดดก็คือจะไม่มีแบบสีอะไรที่มันแบบแตกต่างกันมากเน้นความเรียบไว้อยู่อะพี่
โจทย์เป็นเรื่องของ Wanderlust ก็คือการท่องเที่ยว เราก็พยายามที่จะหาไอเดียนะว่าเราอยากจะไปท่องเที่ยวไหน แล้วเราก็พยายามที่จะแบบไอเดียนั้นกับความเป็นเรา เราชอบเกมการ์ตูนอนิเมะทั้งหลายนะก็เลยอยากจะเอาเรื่องพวกนั้นอะมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างคอนเซปต์เครื่องประดับของเราที่มันมีกลิ่นอายของความเหนือจริง กลิ่นอายของความสนุกสนาน
Inspiration นะคะ ไปเป็นเหมือนแถวๆแถบแบบอาริโซนา ก็คือมันจะมีเป็นทะเลทราย เป็นภูเขาที่มันจะมีฟอร์มต่างๆ โทนสีเขาก็จะมีการปรับสีที่มันสดใส บวกกับชอบไอเดียของความเป็นโบฮีเมียน เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเอามา blend ทำให้คอลเลกชันนี้มีกลิ่นอายของความเป็นแบบเจ็ดสิบแบบโบฮีเมียนเพื่อๆอย่างเงี้ยค่ะ